อ้าวอย่าบอกนะพี่จะเอาโกวิ่งขึ้นไปกล่องหน้ายิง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 เลยยิงยิงเหนียวแล้วยิงปะทะกันข้างบน
เราจะ เราจะลองครับเราจะลองไม่ตายด้วย
ต้องปั๊มแบบนี้ฮะปั๊มแบบนี้ปั๊มแบบนี้เอ้ย เอ้ยอ้าว เข้าแล้ว กลับมาคราวนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะอีกหนึ่งเกมนั่นคือเกมกัปตันซึบาสะนั่นเองเอาละครับแน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวและก็ลองเล่นเกมนี้กันนะฮะซึ่งผมจะมีกูรูท่านหนึ่งนะฮะซึ่งสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับนั่นคือพี่เชษฐ์นั่นเองสวัสดีครับพี่เชษฐ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่บอกว่าเป็นกูรูเกมนี้นะฮะเด็กคนอื่นเวลาเกิดมาเขาร้องว่า
อูแวครับ
แต่พี่เชษฐ์เกิดมาร้องว่า
โอโซรา
ซึบาสะ เห็นไหมแค่เกิดมาก็เป็นกูรูของเกมนี้แล้วนะฮะพี่เชษฐ์ครับพี่เชษฐ์
อะไรอะ
โอ้ร้องขนาดนี้ต้องเป็นกูรูด้านซึบาสะแน่นอนนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมซึบาสะด้วยกันกับพี่เชษฐ์นะครับซึ่งพี่เชษฐ์เราจะเล่นด่านอะไรยังไงฮะ
ในภาคนี้ครับมันจะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง
ครับ อ่า
ซึ่งแบ่งเป็นสองเนื้อเรื่องนะครับก็คือเป็นโหมด
ครับ
Journey ของซึบาสะตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงชิงชนะเลิศทั่วประเทศกับโตโฮเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพอซึบาสะจบทั่วประเทศแล้วเนี่ยเขาจะบินไปบราซิล
เออ ครับ ครับไปทำอะไรฮะ
ไปเรียนฟุตบอลเพิ่มกับโรเบลฮองโก
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับส่วนที่เราจะเล่นวันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Journey ของ New Hero
อ่า
ก็คือเป็นการสร้างตัวละครพิเศษเป็นตัวเราเอง
ตัวละครตัวใหม่ เฮ้ย แสดงว่าผมจะมีตัวละครตัวใหม่เป็นของตัวเอง
ถูกใช่ครับ
ตั้งชื่อได้ไหม
ตั้งได้ทุกอย่างครับสีผมหน้าตารูปลักษณ์ได้หมดเลยครับ
โอ้จริงเหรอ โอ้ โอ้งั้นอย่ารอช้าฮะเข้าไปเลยฮะทำไมฮะ
เขาก็จะให้เราเลือกก่อนว่าเราจะเข้าเรียนทีมไหนเพราะว่าตอนนี้เราจะเป็นรับบทเป็นเด็กปีหนึ่ง
อ่า ครับ แน่นอนเอ้ยผมเลือกอันนี้ผมชอบเนี้ยเกียวงะผมเลือกกองหน้าผมตั้งชื่อเลยนะฮะชื่อผมต้องมีตัว
อ่า
A แน่นอนฮะ แล้วก็เอาชื่อญี่ปุ่นดีกว่าจะได้เหมือนเหมือนหน่อย A E ชิแปลว่าอะไรรู้ไหมพี่เชษฐ์
แปลว่าอะไรครับ
พี่ต้องรู้สิพี่เกิดมาร้องอูแวะเอ้ยไม่ใช่ร้องโอโซละ <laughs> พี่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นได้ไง
ไม่ไม่รู้ครับ
A E ชิแปลว่าหนึ่งซึ่งแปลว่า
อ๋อ
A นั่นเองนะฮะคล้ายๆกัน
ต้องบอกว่าในโหมดนี้มันจะเป็นโหมดเหมือนการพัฒนาของตัวละคร
อืมอืมอืม
อันนี้มันเป็น preset ให้เราห้าคนแต่ละคนมันจะมีท่าพอระดับความสัมพันธ์มันถึงระดับหนึ่งเราก็จะได้ท่าของเขามาใช้เป็นของเราเองวงการฟุตบอลญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ อืม
ที่โด่งดังอยู่ทุกวันนี้
ครับ
จุดกำเนิดมาจากกัปตันซึบาสะพอมันมีการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ทำให้เด็กทุกคนเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายไว้อย่างเดียวเลยในเรื่องนี้
อืม ครับ
พาญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลก
โอ้โห คนนี้นี่คือ
คนนี้คือคุณคาตากิริครับเป็น
ครับ
แมวมองที่ที่คอยจับตาดูนักเตะภายในประเทศและนอกประเทศว่าคนไหนที่เหมาะจะมาเป็น
แมวมอง
Golden Generation ของ
ผมมีคำถามนะ
ญี่ปุ่นครับ
ทำไมเขาต้องใส่แว่นดำตลอดเวลาด้วย
มันจับ spoil นะ
จริงเหรอ
อันนี้อันนี้มีเหตุผลมีเหตุผลอยู่ครับ
จริงเหรอเออผมอยากรู้อยากรู้อยากรู้อะทำไมพี่
อ่าก็คือคุณคาตากิริเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนเป็นนักบอล
ครับ
แล้วก็เขาได้รับอุบัติเหตุขับรถแล้วก็เสียตาไปข้างหนึ่ง
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
เขาเลยตาเดียวเขาเลยต้องใส่แว่นดำครับ
โอ้ my god นี่เราอยู่กับกูรูของจริงนะฮะคุณ
อันนี้ของจริงครับ
คุณเชษนะฮะคุณเชษนะครับ
เพราะผมเกิดมาผมร้องโอโซล่า
ครับผม <laughs> แหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อท่ายืนแบบนี้แน่นอนเขาคือคนนี้ฮะเฮียวงะสุดเท่ มายืนอ่านตัวอักษรที่กำแพงอยู่ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็คิดว่ามันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกนั่นเองนะฮะนี่คือโตโฮ
ก็จะเริ่มเข้าแมตช์แรกใช่ครับ
เจอกับโตโฮ
เหมือนเป็นการซ้อมแข่งระหว่างทีมสำรองกับทีมตัวจริง
อืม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 
วิธีการเล่นคล้ายกับ Winning ครับ
winning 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 นะ
Winning ครับ
winning แต่ว่ามันจะมีท่าอะไรแบบนี้ขึ้นมามากกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบหลบแล้ว
เราสามารถเลี้ยงหลบ อ่า
หลบแล้วหลบอีกหลบแล้วหลบอีกโอ้โหหลบแล้วหลบอีก หลบแล้วหลบอีกอย่ามายุ่งโดนไปจนได้ฮะ
คือพอพลังเราเป็นสีแดงเราจะหลบไม่ได้แล้วใช่ครับมันจะเหนื่อยครับ
อ๋อมันหมดมันเหนื่อยเหรอ อ๋อมันเหนื่อยมันเหนื่อยอ่ะชนแบบนี้อ่ะแล้วกรรมการอยู่ไหนพี่
ไม่ฟาวครับไม่มีฟาวครับเกมนี้
ทำไมอ่ะเป็นการกระชับมิตรเล่นกันสบายๆจริงเหรอในเกมนี้คือไม่มี
ใช่ครับกระชับมิตรไม่ครับทุกแมตช์ก็อย่างเงี้ยครับ เสียบกันเลยครับ ก็
ยิงแล้ว
มีกรรมการจังหวะเดียวคือล้ำหน้าครับ
แล้วกรรมการอยู่ไหนมา
รอดูล้ำหน้าอย่างเดียวครับ
เอาผมอยากล้ำหน้าเลย อยากล้ำหน้าแล้วฮะว่ามันอยู่ไหนอะ ผมขอวิ่งออกเส้นเลยได้ไหม <laughs> ผมอยากเห็นกรรมการกรรมการมันอยู่ไหน
เขาก็จะมีเกรดตัวละครที่เราสร้างด้วยอยู่มุมขวาบน
โอ้โห
คือตอนนี้เราจะเป็นเกรดดีซึ่งเป็นเป็นคะแนนของแต่ละแมตช์ก็คือถ้าสมมติเรายิงดีส่งดีเลี้ยงดีมันจะขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็จะมีผลกับการอัพค่าพลังตอนจบแมตช์ครับ
ตอนจบแมตช์เนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
มาแล้วครับตัวนี้ฮะ หัวเขียวนะครับโอ้โห โดนชนกลิ้งเลยฮะยังคงบอลอยู่กับตัวเองสวัสดสวัสดส่งต่อเหี่ยวงานได้ลูกยิงครับครับยิงแล้วยิงแล้วมันไม่ยิง
กดกดยิงค้างครับกดยิงค้าง
อือหือมาเก็บต่อ
ค้างเลยครับต้องค้างค้างยาวๆครับค้างยาวๆ
อือหือกระเด็นก่อนเนี่ยสิฮะ
จะเล่นเกมนี้ต้องลบล้างทฤษฎีฟุตบอลที่เคยเล่นมาทั้งหมดนะครับ
โอ้โหเสียบคือเสียบนะ
ใช่ครับ
กรรมการไม่สนใจจริงแล้วเขาไม่เจ็บกันเหรอเนี่ย
เรื่องนี้ใช้กำลังอย่างเดียวครับ
ฟุตบอลหรือมวยปั้มคะเนี่ย
กึ่งกึ่งครับกึ่งกึ่ง ด้วยความที่เนื้อเรื่องของอันนี้มันจะเป็น
เฮ้ย
ปีหนึ่งของเราเนี่ยเทียบได้กับม
ไปเลยพี่เชษลุยต่อฮะพี่เชษลุยต่อฮะ
ปีหนึ่งของเราเนี่ยเทียบได้กับม สี่ มันคือเป็นรุ่นยุวชนเขาก็จะเล่นกันแค่สามสิบนาทีครับ
อืม ครับ ชนไปพี่ชนไปไม่ต้องสนไม่มีกรรมการฮะเหียวงะได้แล้วเฮียงะส่งต่อให้เอชิเอชิเลี้ยงมาหลบโอ้โหหลบไปแล้วหลบไปอีกนี่ท่าหลบฮะสุดยอดมากพี่เชษเหนียวเหนียวแล้วยิงนี่คือทำให้ตายยิงเข้าไปแล้ว ปูดปุ๊บไม่รับไม่ได้
อันนี้ตัวเราก็จะยังใหม่ๆยังไม่ค่อยมีท่าอะไรแปลกๆนะครับ
อ๋อได้อีกรอบให้พี่เชษขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง เหนียวยิง อืมยังรับไม่ได้ยังเหนียวอยู่อีกรอบพี่ มันต้องสนซัดเข้าไปเติมเข้าไป ส่งต่อกลับมาอีกโอ้โหมีการปะทะกันข้างบน ต้องปั๊มแบบนี้ฮะปั๊มแบบนี้ปั๊มแบบนี้เอ้ย เอ้ยอ้าว เข้าแล้วพี่โอ้โห
ก็ต้องเป็นเฮียวงะครับ
อ่ะเรียบร้อยพี่เชษ
เนี่ยตอนจบเขาก็จะมี stat ว่าเราทำได้ดีในส่วนไหนส่วน pass กับบล็อก
เออ ครับ ครับ
อ่าได้ B
อะไรนี่คืออะไรพี่
อันนี้มันจะเป็นเหมือน
มันถามว่าอะไร
ช่วงที่ให้เราตัดสินใจเนี่ยมันก็จะเหมือนเฮียวงะเขาก็จะพูดกับเราว่า
อ๋อว่าจะยังไงดี เออเออเออ
เนี่ย I want you to come at us with everything you got
อืมอืมอืม
เราก็จะเป็นเลือกตอบก็จะมีผลกับเนื้อเรื่องนิดหน่อยเป็นเหมือนพวกค่าพลังอะไรพิเศษ
อืม อืม แล้วอย่างนี้เราต้องเลือกอะไรดีพี่
ก็ก็มาดีครับ bring it on ครับอ่า
ก็มาดีครับมา ซึ่งสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหม
ใช่เล่นกับเพื่อนตอนนี้มีเป็นเล่น สองคนก็คือเป็นเกมเดียว
สองคน สองคนต้องแข่งกันเอง
แข่งกันเอง
คนละทีม
ใช่
สามารถอยู่ทีมเดียวกันได้ไหม
ได้
ได้ด้วยเหรอ
ได้สี่คนมันจะเลื่อนจอยเหมือนนั่นนะครับเหมือนวินเหมือนวินนิ่งเลย
ช่วยกัน อ๋อ
อันนี้เราเข้าสู่การแข่งระดับประเทศแล้วหรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า
อืม
Inter High
อินเตอร์ไฮ
Inter High
โอ้อินเตอร์มากเลย
เขาก็จะมีให้เราเลือกที่ที่ตอนแรกมีค่าความสนิท
อืม
อ่าเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาทีมไหนมันก็จะมี combo บอกว่าเอ้ยอันนี้มีโอกาสสาม combo
อืม
อ่าเราก็เลือกเลือกไปอันนี้เราก็แข่งรอบแรกกับทีมมินามิอุวะก่อน
อืม มาแล้วฮะเริ่ม kick off นะครับไม่รอช้านะฮะพี่เชษเป็นฝ่ายเสื้อสีน้ำเงินนะฮะนั่นคือฮิวงะครับฮิวงะเลี้ยงเข้าไปหลบไปหลบอือหือหลบแบบไม่สนผู้คนฮะหลบฮะหลบอีกเลี้ยงต่อเลี้ยงแล้วหลบโอ้โหยังคงหลบได้ครับมาถึงหน้าประตูหน้าประตูแล้วก็หลบไปอีกครับสุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วก็เหนียวยิงเข้าไป Tiger shot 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 หลุดมือ โอ้โห เข้าไปแล้วพี่ อะไรจะเร็วขนาดนั้นนะ จังหวะนี้แล้วพอมาถึงหน้าประตูพี่ยิง ตึ้งโอ้โห จ่อๆแบบนี้จะเหลืออะไรจะเหลืออะไรเหลืออะไรเห็นไหมเข้าอีกแล้วอ่ะสองศูนย์
เล่นแล้วเหรอ อ้าว เล่นแล้วเหรอ ฮึ
นี่เขาเกิดมาจริงๆนะฮะเกิดมาเพื่อเป็นโอโซระจริงๆนะฮะอบหลบแล้วหลบแล้วฮิวงะฮิวงะอยู่ขวามือ จะส่งไหมจะส่งต่อไหมหรือจะหลบหรือจะไปเองไปเองหลบหลบแล้วไปเองเสร็จแล้วเหนียว จึงเข้าไป รับได้ไหมอยู่ไหมอืยังได้อยู่นะฮะ ไปที่อยู่ที่หน้าประตูฮะเฮียวงะยังไงดีกดปิ๊งแล้วแน่นอนต้องเหนียวฮะไปแล้ว Tiger Shot พุ่งเข้าไป ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้โหแรงจริงๆแรงจริงๆยังไงพี่ส่งกลับไปข้างหลัง อ้าวอย่าบอกนะพี่จะเอาโกวิ่งขึ้นไป
เราจะ เราจะลองครับเราจะลองครับ
อ้าวอ้าวอ้าวพี่วิ่งขนาดนี้แล้วต้องไปแล้วแหละวากาชิมัตสึโอ้โหหลบไปแล้วครับไม่น่าเชื่อนี่เขามีคาราเต้หรือกังฟูนะเขาเรียนอะไรมาพี่
เขาเป็นคาราเต้ครับ
คาราเต้อ้าวแล้ววิ่งต้องวิ่งฮะต้องวิ่งกลับแล้ว ไม่งั้นเพื่อนต้องช่วยปั๊ม วิ่งไหมวิ่งกลับไหมไม่กลับครับไม่กลับไปต่อฮะวากาชิมัตสึไม่กลับหลบไปแล้วหลบกองหลังหลบไปอือหือ วิชาคาราเต้ของเขาไม่ธรรมดามาที่กองหน้ายิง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 เลยยิงยิงเหนียวแล้วยิง
เฮ้ยมีทางไม้ตายด้วย
อย่าบอกนะว่าเข้า โอ้โห อีกทีอีกทีพี่อีกทีอีกทีปั๊ม เอ้ยอีกทีอีกที ยังไงยังไงพี่มาแล้วปิ๊งแล้ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอาให้ได้พี่เอาให้ได้โอ้โห
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาก่อน
วู้แหม ลุ้นโกยิงนี่หนุกกว่ากองหน้ายิงนะลุกขึ้นมาใหม่ฮะ
ซึ่งอันนี้พวกท่าส่งมันก็จะมีเป็นไม้ตายเหมือนกันนะครับก็ต้องกดค้างเหมือนกัน
เฮ้ย
มันก็จะตัดเข้า cutscene ซึ่ง
โอ้โห
ซึ่งก็ดูแล้วปกติ
เออเออก็แค่เหมือนเหมือนมีท่าขึ้นมานิดหน่อย
ใช่เหมือนมีท่าขึ้นมา
เอาจะเหลือไหมไม่เหลือหรอกเนี้ย ไปแล้วครับ Tiger Shot Tiger Shot ไปทั้งคนเหมือนเดิมฮะ โอ้หกศูนย์ จะเหลืออะไร
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
ครับ
สุดยอด แม่เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะครับพี่เชษโอโซระนะฮะ เมื่อกี้ได้เห็นพี่เล่นแล้วก็ลองจับเองเฮ้ยสนุกนะพี่คือสนุกนะมันมันเป็นเกมที่แบบเหมือนคล้ายๆ
สนุกไหมครับ
Winning เหมือนที่พี่ว่าแต่ว่ามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันก็คือมีตัวละครที่แบบเป็นตัวละครที่มาจากการ์ตูน
อ่า ใช่
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมว่าไม่เครียด
เออใช่ครับ
อ่า สนุกมากกว่า
และนี่คือเกมกัปตันซึบาสะนะครับที่มีแฟนๆถามถึงมาอยากให้เราลองมาเล่นลองมารีวิวเกมนี้ซึ่งเรามาแล้วพร้อมกับพี่เชษฐ์กูรูของเรานะครับขอบคุณพี่เชษฐ์มากนะครับที่วันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สละเวลามาเล่นเกมกับเรา
สนุกครับสนุกสนุกมาก
สนุกนะสนุกนะครับซึ่งถ้ามีเกมไหนที่เพื่อนๆอยากให้เรามารีวิวแบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปของเราได้เลยนะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่กับเกมหน้าและนี่คือ Thailand Game Show
โอโซรา
เย้